สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นิ่มนั่งอยู่ในรถ Nissan Terra นะคะ Nissan Terra คันนี้เป็นเครื่อง 2003 ค่ะ รุ่น VL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้สวยกริบอยู่เลยค่ะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 32,000 นะคะ ส่วนราคาเปิดขายอยู่ที่ 996,000 ค่ะ อันนี้จะเป็นภายในคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพาชมทั้งภายนอกและก็ภายในกันนะคะ น้องเพิ่งมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้ยังจะไม่ถูกเก็บงานนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมสภาพรถกันเลยสดๆไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาชมภายนอกกันเลยนะคะ Nissan Terra คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง 2003 เป็นเครื่องดีเซลนะคะ อันนี้คือไฟหน้าและไฟตัดหมอกค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะสำหรับคันนี้มีชุดแต่งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าออกรถไปก่อนรับรถเราจะเคลือบเงาให้เลยนะคะ เคลือบแก้วให้เงาเงาหล่อๆกลับบ้านไปเลยค่ะ นี่คือภายนอกนะคะ คันนี้รถจะเป็นปี 18 นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่โทษทีค่ะ 32,000 นะคะ ส่วนราคาจะอยู่ที่ 996,000 เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ สำหรับ Nissan Terra คันนี้นะคะ ระบบจะเป็น push start เดี๋ยวนิ่มจะสตาร์ทให้ดู เหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่คือเรือนหน้าจอเรือนไมล์นะคะ พวงมาลัยจะมีฟังก์ชันวิทยุให้ แล้วก็จะมี cruise control ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ อันนี้คือควบคุมแอร์ จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ จะมีกล้องมองภาพถอยหลังด้วย แล้วก็มีจอสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ภายในเบาะจะเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเรามาชมเบาะหลังกัน จะเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัว เบาะจะปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า เรามาดูเบาะหลังกัน อันนี้จะเป็นเบาะแถว 2 ค่ะ แล้วก็จะมีเบาะนั่งแถว 3 ให้ด้วย สามารถพับแล้วก็ขนของได้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Nissan Terra คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมทั้งภายในและก็ภายนอกของ Nissan Terra คันนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ ปี 18 ไม่เลขไมล์จะอยู่ที่ 32,000 นะคะ ส่วนราคา 996,000 สนใจชมรถและทดลองขับ เข้ามาหานิ่มได้เลยนะคะที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะคะ อยู่ที่ถนนกาญจนาติดกับ The Express นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรของนิ่มก็คือ 0627282224 นะคะ ส่วน ID Line NOONIM 1224 เข้ามาชมรถกันก่อนนะคะ ทดลองขับได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปและรุ่นรถถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย